ซิมคนละครึ่งซิมคนละครึ่ง ซิมใหม่จากทรูกับโปรสุดอึ้ง ช่วยเป็นที่พึ่งเรื่องค่าใช้จ่าย เติมเงินเท่าไรได้คืนครึ่งหนึ่ง เข้า True Wallet เข้า True Wallet แถมอินเทอร์เน็ตก็ได้ไม่อั้น ซื้อข้าวซื้อไข่ของใช้ครัวเรือน แล้วซื้อยังไงแล้วซื้อยังไง Go to ร้านป้า Go to ร้านลุง เจอป้ายแบบนี้ต้องรีบไปจัด ทรูช่วยคนไทยทุกคนประหยัด เติมเงินเท่าไหร่ได้เน็ตไม่อั้น จำไว้นะ boy จำไว้นะ girl ซิมเขาดีจริงซิมคนละครึ่ง ใหม่ซิมคนละครึ่งจาก True Move H เติมเงินเท่าไหร่ ได้เงินคืนครึ่งหนึ่ง ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านลุงกับป้าใกล้บ้าน ซิมคนละครึ่ง ซิมคนละครึ่ง